สำบายดีพี่น้อง ทีมบ่หลับบ่นอนเริ่มตั้งเวทีแล้ว อันเนี้ยมันบด บดนำพี่น้อง ทั้งบดทั้งแดด เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่นี่ล่ะ
บูชานะ ผ้ายันต์จะบูชาเหรียญองค์
ทีมงาน
หลวงพ่อนะ บูชาองค์สมเด็จนะ บูชาได้พี่ตู่นะ พี่ตู่วัตถุมงคลของดีของเก่านี่นะ ได้มีโอกาสการปิดทองหลวงพ่อ เขาบอกว่าปิดทองพระทั่วระบาท ใครไม่ทราบช่างเขาแต่เราเห็น จะปิดทองพระหน้าหนังไม่จำเป็น สิ่งที่เห็นเด่นชัดคือศรัทธา คือศรัทธา เราได้มีศรัทธามาแล้วนะ เราได้ตั้งจิตกันมา ตั้งใจกันมาด้วยความศรัทธานะ จะเป็นคณะหมอรำนะ ต่างๆ ในทีมงาน 200 กว่าชีวิต ตอนนี้มาสี่คนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวทยอยกันมานะ จะมาพร้อมกันเลย เดี๋ยวแน่น นะ แต่ต้องมาทำบุญทุกวันนะ ยิ่งมืด โอ้โห ยิ่งแน่นใหญ่เลย ยิ่งแน่น ปิดช่อฟ้าต่อเลยนะ ได้ร่วมปิดช่อฟ้าเลยสองคนเองเนาะ ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล มา ให้หนูรับหนี้ไปก่อนเลย ทำบุญไป 100 แล้วนะ แบสองมือไวๆ ที่ทำแบบนี้นะจ๊ะ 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 โอ้ รวย
โอ้ เพียงรวยรวยรวย
ไปก่อนนะ รับของดีก่อนนะ สร้างกระดูก 100 บาทก็มอบให้เลย ปัดฝุ่นมาเลย ปัดฝุ่นมาเลย หลวงพ่อ แต่ต้องมาทำบุญแล้วเดี๋ยวแจก ทำบุญเนาะ ทยอยมา ทยอยกันมานะ เราเดินทางมาไกล ทยอยมาทำบุญแล้ว พักผ่อน เดี๋ยวก็คืนนี้ให้เต็มที่เลย ให้เต็มที่เลย ให้เต็มที่
แหม แดดออกแล้วบัดนี้พี่น้อง
น เหล็กอิฐหินปูนทราย ใครได้ติดผ้าป่าลอยฟ้านี่เนาะ จะมีสุขภาพแข็งแรง ได้ร่วมสร้างครับ เหล็กอิฐหินปูนทรายนะ หลวงพ่อจัดสร้างนะ ท้ายเรือสุวรรณหงส์นี่นะ โลกธรรมนะ พี่น้องมีโอกาสจะร่วมส่วนท้ายเรือนะ จะมีส่วนร่วมติดผ้าป่านะ ส่วนร่วมสร้างเรือสุวรรณหงส์ให้เป็นรูปเป็นธรรม ติดผ้าป่า หรือว่าขอได้ร่วมสร้างกระดิ่งเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นแล้วเนาะ ขึ้นแล้ว ตามกำหนดเลย อันลาวาคอยท่า เวลาก็ไม่คอยใคร รถเมล์รถไฟก็ต้องไปตามเวลา กินหัวเลย กินหัวเลย การทำบุญ เราจะมัวลังเลใจไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอนนะ มีโอกาสว่ายังไงพ่อค้า อะไรเนี่ย ฝรั่งดอง
แดด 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 แดดออกแล้วพี่น้อง
มาด้วยกันสี่คน ที่มาด้วยกันหมดเลยนะ ไอ้หนู อธิษฐานแล้วเดี๋ยวแบ่งให้คนเขย่ามาด้วยกัน มาด้วยกัน เอ้า แบ่งเขย่าเลย สามคน นี่ นั่ง นั่งลง อ่ะ เขย่า หน้าที่เขย่า จับบน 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 อ่ะ แบ่งให้คนเขย่านะ เขาเรียกว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมฉัน เก็บดอกไม้ร่วมต้น สร้างกุศลร่วมกัน เสร็จแล้วอธิษฐานว่า ไอ้หนูผูกนี่เลย ผูกนี่เลย เออ สี่คนที่โชคดีนะ เขย่าแล้วไอ้หนูวางบนชามเลย สาธุ เออ ผูกเลย ไอ้หนูลุกได้แล้ว ไอ้หนูมีปัจจัยสักบาทไหม ถ้ามันมีเหรียญบาทใส่ไปที่ย่ามนี่ ทีนี้จะขึ้นแล้ว เขาเรียกว่าย่ามเงินย่ามทอง เราทำอะไรจะไม่จนเงินจนทอง เออ ไม่ต้องมากบาทเดียว เออ อธิษฐาน อธิษฐานใส่ไปย่าม เออ ใส่ไปในย่ามนั้นเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สาธุ ทำอะไรจะได้สำเร็จนี่ จุดธูปนี่ ดอกไม้วางอธิษฐาน อธิษฐานเนาะ เออ ต่อไป ปีต่อไป เราอาจเป็นหัวหน้าวงก็ได้นะ เออ นี่อธิษฐานให้ดี เออ วันนี้เป็นทีมงาน ต่อไปอาจเป็นหัวหน้าวงก็ได้ เออ นี่เอาอธิษฐาน เสร็จแล้วเดี๋ยวนำแผ่นทองจุดธูป นั่นแหละ จุดธูปเลย หนูจุดธูป ดึงแผ่นทองออก ดึงแผ่นทองออก จุดธูปอธิษฐานและปักไว้ในคาถา ดอกไม้อธิษฐาน ดอกไม้อธิษฐานนะ เออ ดอกไม้สวยสดงดงาม ไอ้หนู วันนี้เป็นดอกดาวเรือง สดจากไร่ใหม่จากสวนเลยนะ เออ ทำดอกไม้
แดดแดดพี่น้อง
ดอกดาวเรืองเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองนะ แล้วก็เป็นดอกดาวเรืองที่สวยสดงดงามนะ
โอ้ย แดดไหมล่ะ ลุกไหมลูก นาง ผู้ใดนี่ ฮะ ลุกไหมลูก มันแดดพุ้นแม่ ไปนอนข้างรถพุ้นแม่ พุ้น ลุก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  บ่แม่นเดียนหงายเด้อล่ะ <laughs> ลุกไหมลูก ลุกลุก พุ้นข้างรถทางพุ้นไป พุ้น ข้างรถอันตู้ลำโพงหมู่นั่นพุ้น ฟังพุ้นไปละ ลุก ลุกลุก มันบ่แม่นเดียนหงายเด้นี่ พุ้น พุ้น พากันไปนอนข้างรถทางพุ้นละ มันแดด พุ้น ข้างรถพุ้น มันแม่นเดียนหงายเด้อ พากันลุก ฮ้อนแท้เด้ เออ สิไข้ พุ้นหมิง ทางพุ้นละ พุ้น ย่างไปพุ้นละ พุ้นละ ฮ่มหลายโพด ข้างรถทางพุ้นน่ะ มันยังตุ้มผ้าห่ม <laughs> มันมาพากันฮ้อน
ขอบคุณอาจารย์บรรเจิด ไม้รา ที่ร่วมกันถวายเสียง เป็นสะพานบุญให้กับญาติโยมสาธุชนคนใจบุญ ได้ร่วมบุญบารมีกันหนอ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง